ผมอยากเข้าห้องน้ำเลยนะเข้าห้องน้ำจะโดนว่าไหมเนี่ย
ช้างได้เข้าเบรกไหม
ช้างได้เขาเบรกนะ ได้สองชุดก็จบเลยเดี๋ยวช้าง ต้องต้องสามชุดต้องสามชุดช้าง มีน้ำอีกหน่อย คู่นี้ตกลงกันสิบห้าเกมนะครับแมนเขาจะเล่นสิบห้านะสังเกตดูนะครับแมนเนี่ย ธรรมดาถ้ากิ๊กอ่ะกิ๊กจะไปนู่นนะสิบแปดบางทีก็ลองยี่สิบเลยนะ
ยังมาจ่ออีกนะ
แมนทิ้งขาวไว้ชิ่งบนเลยนะครับอ่ะมาชมกันต่อครับเกมที่สิบสองนะ ก็ต้องถือว่ายัง อยู่ในเส้นทางทั้งคู่นะครับพันหกนี่ แอดหยิ่งจังคืออะไรครับผมเพิ่งเปิดไมค์นะผมเพิ่งไปฉี่มานะ มีอะไรครับ <laughs> อยู่ๆอ่านแต่เจอแต่คอมเมนต์ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นผมยิงเรื่องอะไรครับ อธิบายที ช้างเล่นกับชัยเล่นกับพัดครับ ผมเรียกพี่กิ๊กอะ ใครอายุมากกว่า ไม่มาว่าผมหยิ่งกับหมาผมยังยิ้มให้เลยครับ มาว่าผมหยิ่งหมายิ้มให้ผมผมยังยิ้มให้หมาเลย
เรา
<laughs> ก้าวเท้าไหนมีแต่คนมาว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันวันนี้ <laughs> ขนมปังคืออะไรคือทายผลว่าใครจะเป็นผู้ชนะเท่านั้นเองครับ ก็ ไม่ต้องสนใจนะ จับมากจัดน้อยให้คะแนนสีเขียวอยู่ฝั่งตัวเองคือจบครับ
ตรงเดี๋ยวก็บิด
ว่าผมผมไม่ค่อยนั่นเลยแล้วครับ อย่าไปว่านักกีฬาอย่าว่าคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสตอบโต้นะ บางคนก็ไป ว่าโต๊ะว่า นู่นว่านี่ แมนยอมแบ่งได้ไงไม่ถึง ห้าพัน ก็คงคุยกันไปแล้วล่ะครับ มันแทงไม่ได้จริงๆนะ ก็มีกิ๊กกับแจ็คก็ไม่ถึง ห้าพัน นะครับแจ็คบอกแทงไม่ได้จริงๆวันนั้นก็ยอมนะ มัน คืออยู่ตรงนี้มันทุกคนรู้จักกันหมดครับ อ่ะดูไม้นี้ของกิ๊กดีกว่า คู่ช้างมีไลท์ไหมเขาไลท์จนเกมที่สิบห้าแล้วครับ <laughs> แอดโยถึงกับสำลักน้ำลายเลยนะ
ผมไม่นั่งกดจนตัวแข็ง
หลุมขวาลูกบนเล่นที่หลุมซ้ายอ่ะ จัดสักแผ่นไหมพี่เค
ยี่สิบเอ็ดห้า
กลับมาใช้แบบเดิมใช่ครับ เกินมานิดก็ต้องชมพูเล่นได้แล้วนะกิ๊ก
ยี่สิบหก
จะอยู่กับชมพูหรือไปหาน้ำเงิน
ยี่สิบเจ็ดหก
แดงเล่นได้ที่หลุมขวามือครับ มีโอกาสได้ดูหกแดงแล้วนะ
สามสิบสองเจ็ด สามสิบสาม
โอ้ต่างขาวดีครับสวยครับ เข้าชิ่งวิ่งเข้าหา เหลืองนะ กิ๊กเลือกไม่แทงเข้าชิ่งเลยน้ำหนักเป็นไง ได้หมด
สี่สิบเก้า
เปลี่ยนน้ำเงินสองที
ช้างเปลี่ยนสองทีเหรอ
น้ำเงินสองที
สี่สิบห้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดกาแต้มขาด
ฉายาพี่เคไว้นี่ไงครับดูเสื้อเขาเลยครับเห็นไหมครับ
สิบสองกา
ลาคอสนะครับเมื่อกี้เขาใส่ลาคอสนะ
บอสบอส
สิบสามกา
สิบสามกาแล้วนะกี่แต้มเนี่ย
ตรงไป กัน
สิบห้ากากิ๊กมา
สิบห้ากานะครับ
พันแปดตองลงกิ๊กสามพันสี่
สิบห้ากานะพันแปดเป็นสามพันสี่นะครับ ผมเช็คหน้างานนิดนึง หกแดงหมดโต๊ะจากกิ๊กพิษณุโลกนะ
ไป ไป
นู่นยังไม่มีไม่มี ต้องให้งั้นส่งไปก็ส่งมา
เสียอ้วนลอยฟ้ามอบให้เองเลยนะครับอืม กล่องนี้นะครับโอเคครับเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
เสียเสียอ้วนลอยฟ้านะครับนี่เป็น นายทุนแมนนะต้องบอกว่ามอบทั้งน้ำตาเลยว่าเสียอ้วน
นี่จบแล้ว
สิบห้ากาพันแปด อีหนูอย่ายืนบัง อีหนูอย่ายืนบังสามพันสี่ถูกไหม ถูกต้องครับไปกันต่อครับ